สวัสดียามดึกครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งแล้ว เช้าเป็นเช้าวันที่เจ็ดครับ กรกฎาคมปีหกเจ็ดครับ คืนนี้ออกมาวางเบ็ดราวครับ เจอลมตึงเลย นี่ครับ ฟังเสียงลมดูนะครับ เป็นลมตะวันตก วันนี้ก็ได้เวลาสาวเบ็ดราวแล้วครับ เดี๋ยวไปสาวเบ็ดราวกัน ดูไฟชายฟังไปก่อนครับ โอเคครับ เราไปสาวเบ็ดราวกันดีกว่า ลมตุยตุย ไปครับ มาสาวเบ็ดราวกันครับ ปล่อยเสร็จตั้งแต่สามทุ่มครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งจะตีหนึ่งแล้ว ลมจัดครับ ไม่ได้สาว เดี๋ยวมาสาวเบ็ดราวกันครับ ลุ้นกันว่าจะวันนี้จะมีตัวกินไหม ลุ้นพร้อมกันเลยครับ ไปครับ มาแล้วครับปลาตัวแรก นี่ครับตากป๊อกสาวเบ็ดไปประมาณเกือบเจ็ดสิบตัวแล้วครับ เบ็ดวันนี้ปล่อยไว้สองราวราวนี้ปล่อยไว้สองร้อยครับ อีกราวหนึ่งร้อยตัว ปลาตัวแรกมาแล้ว สาวเบ็ดไปประมาณเจ็ดสิบตัวครับ นี่ครับ ไปลุ้นกันต่อครับเบ็ดยังอยู่ มองปลาบางเลือกเกิน ลมก็ตึงๆครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ เบ็ดร้อยตัวแรกเกือบหมดแล้ว ครับ เอาตัวที่สอง นี่ครับ ไซส์สาม แรกหมดแล้วครับ เบ็ดร้อยตัวแรกหมดแล้วครับเดี๋ยวไปรุ่นร้อยที่สองกันต่อ มาอีกหนึ่งตัวครับปลาบางจัดเลย ปลาซากครับ ตัวที่สามครับ แล้วแรกนี่ครับ ร้อยที่สองสาวไปได้ห้าสิบตัวแล้วครับ มาครับปลาต๊อกเหลือแต่หัว นี่ครับเหลือแต่หัว มาครับอีกหนึ่งตัว มาซาครับ นี่ครับ ปลากินห่างตัว มาลุ้นเบ็ดลาที่สองกันต่อครับลาแรกได้มาสี่หางกับอีกหนึ่งหัว ไปลุ้นลาที่สองกันต่อครับ ลานี้เบ็ดร้อยตัว เดี๋ยวไปลุ้นกันครับลานี้จะมีตัวไหม ลมตึงเลย ไปลุ้นกันเลยครับ มาแล้วครับตัวแรก ลงมาที่สอง นี่ครับปลาสาด เอาเป็นประมาณสิบตัวได้ครับมาแล้ว นี่ครับ มาอีกหนึ่งตัวครับอยู่ในน้ำ ปลาสาก นี่ครับ ปลาไซส์สี่ ปลาบางๆตัวครับ นี่ครับ มาอีกหนึ่งตัวครับ ปลาสาก นี่ครับตัวสวยๆครับไซส์สี่ ลุ้นกันต่อครับเบ็ดยังอยู่ มาอีกหนึ่งครับ ครับยังเป็นอยู่เลย ดุกดิกดุกดิก อีกหนึ่งตัวครับอยู่ในน้ำ เป็นปลาสากป๊อก นี่ครับ หนึ่งตัวครับ สาวเบ็ดราวเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็ตีสี่กว่าแล้ว มายกลอบปลาดูบ้างครับทิ้งไว้หลายวันแล้วสี่ห้าวันแล้วไม่ได้มาดูเลย เดี๋ยวไปลุ้นปลารอบกันครับ ลูกแรกลูกใหม่ขยับที่ใหม่แล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันครับจะมีตัวเข้าไหม ยังเริ่มเกาะแล้วด้วย เริ่มมีข้าวแล้วครับ ปลาเก๋าก็ปลาสลิด มาลุ้นรอบใหม่ลูกที่สองกันครับจะมีปลาเข้าไหม มาไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ ยังเกาะแน่นเหมือนกัน ไปลุ้นกันครับจะมีปลาไหม มีครับ รอบใหม่ปลาเข้าแล้ว แอกดูซิมีปลาอะไรมั่ง มีสร้อยมีอังเกยครับ มีกระโปรงปากหมู มาลุ้นรอบลูกที่สามมาต่อครับจะสว่างแล้ว ใครเอาอวนปล่อยพลาดไปไม่รู้ ลุ้นล่อปลากันครับ มีตัวไหม มีตัวอยู่ครับ มาลุ้นรอบลูกที่สี่กันครับ มาลุ้นกันว่าจะมีตัวเข้าไหม มีเข้าอยู่ครับ ฉลามหินสองตัวฉลามกบครับ นี่ครับ แล้วก็อังเกยสี่ตัวครับ นี่ครับอังเกย ปลาเก๋าน้อยครับปล่อย มาลุ้นรอบโลกสุดท้ายกันครับลูกที่ตะลูกที่ห้า ลูกนี้ใหญ่สุดเลยครับ ใหญ่สุดหนักสุด เดี๋ยวไปลุ้นกันครับจะมีปลาเข้าไหม รอบหนักอึ้งเลย น้ำกระจาย มีตัวเข้าอยู่ครับ มีปลาเก๋ามีปลาสร้อย นี่ครับ ค่อยเคลียร์ นี่ครับ นี่อังเกยครับ อันนี้กระเบนธง นี่ครับกระเบนธงกระเบนจุดฟ้า ยกลอบเสร็จแล้วครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วดูบรรยากาศครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วออกมาตั้งแต่เย็นเมื่อวานครับยังไม่ได้เข้าฝั่งเลยยังไม่ได้นอนด้วย ออกมาวางเบ็ดราวครับมาดูปลาเบ็ดราวกันนี่ มีปลาสากเก้าตัวครับเก้าตัวกับอีกหนึ่งหัว นี่ครับ น่าจะโดนปลาใหญ่กิน สาวเบ็ดราวเสร็จแล้วใกล้สว่างครับเลยมายกลอบ ปลาลอกก็ยังพอมีตัวครับ นี่ครับ มีอังเกยแปดเก้าตัว สร้อยนกเขาสี่ตัวครับปลาเก๋าสามตัว กระเบนธงกระเบนจุดฟ้าหนึ่งตัวครับ แล้วก็ปลาฉลามอีกสองตัว วันนี้ก็พอได้คุ้มค่าเหนื่อยครับได้ค่าขนมเด็กๆวันนี้ก็สายแล้วครับผมขอตัวเข้าฝั่งก่อน ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ